คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับบริษัท เอ็น ซี เอส Go Bread จำกัด มอบขนมปัง สามพัน ชิ้นให้กับโรงพยาบาล สาม แห่งในจังหวัดปทุมธานี เพื่อส่งแรงใจถึงบุคลากรทางการแพทย์และประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายได้จัดรายการมีเรื่องมาเล่า โดยพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Boon News ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตาม Boon News ทางช่อง จี บี เอ็น รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือติดตามได้ทาง Facebook Boon News ที วี นะคะ และเช่นเคยค่ะ เราก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวในองค์กร ข่าวในแวดวงพระพุทธศาสนาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชม แล้วก็ปลื้มปิติใจกันไปนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของวันนี้ค่ะคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับบริษัท เอ็น ซี เอส Go Bread จำกัด มอบขนมปัง สามพัน ชิ้นให้กับโรงพยาบาล สาม แห่งในจังหวัดปทุมธานี เพื่อส่งแรงใจถึงบุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาพระมหานพพร ปุญญชโย เปรียญธรรมเก้าประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายในนามคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับเจ้าภาพผู้ใจบุญ บริษัท เอ็น ซี เอส Go Bread จำกัด มอบขนมปัง สามพัน ชิ้นให้กับโรงพยาบาล โดยมีนายพงษ์พัฒน์ ลาภวัฒนวรกุล ผู้ช่วยผู้จัดการแผนกการตลาดสื่อสารองค์กร ผู้แทนบริษัท เอ็น ซี เอส Go Bread จำกัด เป็นผู้แทนมอบ พร้อมด้วยนายองค์อาจธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้มอบขนมปังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ควบคุมโรค ซึ่งได้ทำการมอบจำนวน สาม แห่งด้วยกัน สำหรับที่แรกมอบให้กับโรงพยาบาลสนามบุญรักษา ตลาดสีมุมเมือง จำนวน หนึ่งพัน ชิ้น โดยมีนายแพทย์อภิชน จีนเสวก ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามบุญรักษาเป็นผู้แทนรับจากนั้นได้เดินทางไปมอบให้กับโรงพยาบาลธัญบุรีจำนวน หนึ่งพัน ชิ้น โดยมีนายแพทย์สราวุธธนเสรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธัญบุรีเป็นผู้แทนรับ ก่อนที่จะได้ทำพิธีมอบขนมปังให้กับโรงพยาบาลปทุมธานีจำนวน หนึ่งพัน ชิ้น โดยมีนางพรเพ็ญดุรงฤทธิ์ชัย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลปทุมธานีเป็นผู้แทนรับ การมอบในครั้งนี้เป็นการส่งกำลังใจแบ่งปันเกื้อกูลต่อกัน ซึ่งเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของทุกภาคส่วน เพื่อให้ทุกท่านได้ผ่านพ้นวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทางคณะสงฆ์นะครับของจังหวัดปทุมธานีนะครับแล้วก็ทางวัดพระธรรมกายนะครับผมท่านเจ้าคณะจังหวัดด้วยนะครับที่ท่านได้มา มอบนะครับขนมปังนะครับจำนวน หนึ่งพัน ชิ้นนะครับรู้สึกปลื้มปิติใจนะครับแล้วก็มีพลังใจที่จะ ทำงานนะครับแล้วก็ทำการควบคุมและป้องกันโรคโควิดนะครับให้ หมดไปจากจังหวัดปทุมธานีนะครับผมส่วนกำลังใจวันนี้ที่ได้มาเจ้าที่ที่เหนื่อยเพิ่มขึ้นสองเท่าเนี่ยทั้งป้องกันและก็ทั้งรักษาเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่ามีคนที่เห็นความสำคัญของเราให้กำลังใจเราเราก็จะมีพลังใจที่จะสู้งานต่อไปครับอ๋อตอนนี้นี่ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าเราตลาดตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยเจ้าที่เขาเข้มแข็งมากแล้วก็บุคลากรที่นี่ประชาชนที่นี่ก็เข้มแข็งมากเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง พอชุมชนเข้มแข็งเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาในชุมชนเนี่ยเขาสู้เขาสู้แล้วก็แก้ปัญหาได้จบเร็วตอนแรกๆเนี่ยอัตราการระบาดเนี่ยสัดส่วนประมาณร้อยละแปดแต่ตอนนี้เนี่ยอัตราการระบาดเหลือแค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งซึ่งต่ำกว่าภาพรวมทั้งจังหวัดทั้งจังหวัดปทุมธานีภาพรวมประมาณ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะถึงถือที่เนี่ยถือว่าลดลงมาต่ำการระบาดในชุมชนที่เนี่ยชุมชนนี่มีประมาณเกือบ สี่หมื่น คนนะครับเพราะว่าที่นับชุมชนนี่คือประชาชนที่อยู่ในนี้ สองหมื่น บวกกับที่เข้าออกมาซื้อของอีก สองหมื่น ก็เป็นอีกเมืองใหญ่เมืองนึงเลยประมาณวันละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น คนเราตรวจดูแล้วทั้งหมดเนี่ยก็อัตราการระบาดเนี่ยตอนนี้ต่ำกว่าภาพรวมทั้งจังหวัดอีก ถือว่าควบคุมโรคได้ดี
ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้บุคลากรก็งานเยอะ ผู้ป่วยเราก็เยอะอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาระค่าใช้จ่ายเราก็มากขึ้น ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่โรงพยาบาลก็จะได้ร่วมในเรื่องของการลดภาระในเรื่องค่าใช้จ่ายที่เรามีอยู่เยอะอยู่แล้ว ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราเรายินดีอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าก็จะเป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ป่วยที่ที่จะได้รับ แล้วก็เห็นเห็นว่าได้มีอายุประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ ก็ ดีค่ะแจกไปได้ทุกๆหน่วยงานโดยปกติแล้วเนี่ยทางเราจะมอบให้กับ หน่วยงานที่ดูแลผู้ป่วยโควิดเป็นเบื้องต้น ก็คือจะมีคลินิกที่คัดกรอง แล้วก็ ตึกผู้ป่วยที่ดูแลผู้ป่วยโควิด และที่ตอนนี้ที่สำคัญมากที่สุดจำนวนปริมาณเยอะมากก็คือ ในเรื่องของจุดฉีดวัคซีน ซึ่งมีบุคลากรวันหนึ่งตอนนี้ถึงร้อยคนในการที่จะช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับ ชาวบ้านประชาชนที่จะมาฉีดวัคซีน
บริษัท เอ็น ซี เอส โกเบตของเราผู้ผลิตขนมปังโกเบตก็มีพันธกิจหลักอยู่แล้วที่จะช่วยเหลือสังคม และไอ้ข้อนี้ก็เป็นข้อหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม เราถือว่าเป็นอะไรที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ทุกหน่วยงานก็มีการกระทบกันทั้งหมดทุกฝ่ายทุกส่วนเหมือนกัน เราก็กระทบเหมือนกัน แต่เราก็อยากแบ่งปันให้กับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ประชาชนชาวประชาชนของจังหวัดปทุมธานี เราถือว่าการแบ่งปันและการให้ก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก ขอแค่ว่าขอให้กำลังใจคนแค่นั้นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่แค่นั้นนะครับ ก็คือแค่การยิ้มหรือการให้ของซึ่งกันและกันแค่นิดหน่อย ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ประสบ ประสบกับวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งบุคลากรทางการแพทย์ หรือว่าเป็นประชาชนทั่วไป เราขออยู่เคียงข้างประชาชนแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะครับ
สำหรับในช่วงของการแพร่ระบาดนี้นะคะกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะมาต่อกันนะคะที่ข่าวจากสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายก็ได้จัดรายการมีเรื่องมาเล่าโดยพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายค่ะ สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายได้จัดรายการมีเรื่องมาเล่า
วันเสาร์ เราก็จะมาพบกันเป็นเพื่อนกันในการ
โดยพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส
สนทนาธรรม
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
แล้วก็เล่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับ
ทาง ดับเบิลยู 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 ดอทซูม
สถานการณ์
ศูนย์ เจ็ด สอง ดอทคอม
วันนี้เนื่องจากว่า
โดยในเทปที่ออกอากาศไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
สื่อที่เตรียมมาค่อนข้างเยอะเนาะ
ได้นำเสนอตอน
นับดูแล้วประมาณ ยี่สิบห้านาทีแต่อยากเปิดให้ชมกันก็เลย
พูดความจริงกันสักทีเถอะ ในโอกาสนี้พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส
ไม่พูดเยอะ นะก็เป็นช่วงเกี่ยวกับ
ท่านได้นำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโย
ยังอยู่ใน
มาให้ทุกท่านได้รับฟัง
ช่วงเจ็ดวัน หลังบูชาผ้าพระเนาะเราก็นึกถึงบุญไว้โดยเฉพาะวันนี้วันศุกร์ด้วย
ก่อนที่ท่านจะได้นำภาพที่วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย
ก็ให้มีความสุขกันทุกท่านเลยนะ
พร้อมด้วยเจ้าภาพบริษัทดีเน็ตเทคโนโลยีจำกัด
ก็ทักทาย ในห้องฮาร์ดดิสก์สองเทราไบต์จำนวน
และผู้มีจิตศรัทธา ได้มอบกล้องวงจรปิด
จำนวน สอง ชุดนะสองชุด
Two-Way Talk จำนวนแปด ตัว
มีจอ แอล อีดีด้วยมีไมโครโฟนแล้วก็มีลำโพง
เครื่องบันทึกภาพเอ็น วีอาร์ พร้อมฮาร์ดดิสก์สองเทราไบต์
ให้กับโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติโดย
หนึ่งเครื่อง จอ แอลอีดีสิบแปดจุดห้านิ้ว
พระมหานพพรปุญญชโย
หนึ่งจอ ชุดไมโครโฟนและลำโพง
ปริญญาธรรมเก้าประโยค
หนึ่ง ชุด รวมมูลค่า สี่หมื่นห้าพันบาท
นะก็เป็นตัวแทนนะรองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรนะหลวงพี่อู๋
ให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์และพยาบาลในห้อง
ก็เป็นตัวแทนหมู่คณะไปมอบให้ นะ
ไอ ซี ยู พร้อมทั้งได้มอบให้กับโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์
รวมมูลค่า สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของคณะแพทย์และก็พยาบาล
เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมกันนี้ท่านยังได้นำภาพความช่วยเหลือของคณะสงฆ์ทั่วประเทศ
ในห้อง ไอซียู
ที่ได้ลงพื้นที่
โดยมี นายกิตติที่จะมอบให้กับญาติโยมทั้งหลายก็เข้ามาได้นอกจากนี้
มอบสิ่งของแก่ประชาชน เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
มี อีก ข่าวหนึ่งนอกจากรถพระธรรมมีปลุกเสกก่อนแจกด้วย
สิบเก้า เป็นสาธารณสงเคราะห์ ตามดำริของสมเด็จพระสังฆราชด้วย
พระอาจารย์พระครูปลัดพรเทพปัญญาวโร
และในรายการยังได้พูดถึงการพูดจริง
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสและเลขาจริงๆ ถ้าเราพูดความจริงกันนะ
ซึ่งท่านได้นำหลักการพูดของพระพุทธเจ้า
โอ้ชีวิตนี้จะแบบ
มาให้ทุกท่านได้รับฟัง
ไม่ระแวงกันเลย
ประกอบด้วย จริงไพเราะ
แล้วสังคมจะสงบสุขอีกเยอะเลย
เหมาะการประสานสามัคคี
ไม่ต้องมีหน่วยปราบ
มีประโยชน์ เป็นที่ชอบประกอบด้วยเมตตาค่ะ
ข่าวปลอม ไม่ต้องมี กิจกรรมเช็คก่อนแชร์สังคมเราจะสงบอีกเยอะเลยถ้าเราทำตามอย่างพระพุทธเจ้า คือพูดความจริง จริงขนาดไหนต้องจริงแสนจริงแล้วก็จริงจริงจริงอย่างที่หลวงพ่อทัตตะท่านเคยพูดเนาะ จริงขนาดไหนต้องจริงแสนจริงจริงล้านจริงและที่สำคัญคือจริงจริงจริง ถ้าเราพูดคำจริงกันนะ โอ้ชีวิตนี้จะแบบ ไม่ระแวงกันเลยแล้วสังคมจะสงบสุขอีกเยอะเลยไม่ต้องมีหน่วยปราบ ข่าวปลอม ไม่ต้องมีกิจกรรมเช็คก่อนแชร์เช็คก่อนชัวร์อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็ต้องบอกว่าอาศัยเนี่ย มาพูดความจริงกันสักทีเถอะ ก็มานั่งคิดว่าแล้วถ้าเป็นพุทธเจ้าจะเป็นยังไง คำพูดของพุทธเจ้านะหลักคำพูดของพุทธเจ้ามีแค่นี้เอง ง่ายๆฮะ จริงไพเราะเหมาะการประสานสามัคคีเป็นที่ชอบประกอบด้วยเมตตา คำที่พุทธเจ้าพูดเนี่ยเป็นคำจริงทั้งนั้นเลยฉะนั้นไม่ต้องระแวงพุทธเจ้าเลยถ้าเป็นพุทธพจน์เนี่ยจริง สมัยพุทธกาลจริงยังไงปัจจุบันก็จริงอย่างนั้นแล้วไม่ใช่จริงเฉพาะพุทธันดรนี้นะพุทธทุกทุกพุทธันดรสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดไว้แล้วจริงตลอดง่ายไหม ถ้าเราฟังแล้วก็เราจำได้เงี้ยโอ้จะจำได้ไปตลอดทุกพุทธันดรเลย พอไปเจอคำสอนใหม่อริยสัจสี่เงี้ย ทุกข์จากกิเลสโลภโกรธหลงเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่าอ๋อมีความทุกข์ทุกข์ในใจเนี่ยกิเลสโลภโกรธหลงมันเล้าใจเนี่ยเกิดไปกี่ภพกี่ชาติเราก็เจอกิเลส ก็เจอความจริงเหล่านี้ แล้วสิ่งที่จะประหารกิเลสได้ก็คือปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปด จนกระทั่ง ประหารกิเลสเข้า ความรู้ตรงอริยสัจสี่อ่าแล้วก็ประหารกิเลส อย่างนี้เป็นต้นเป็นคำจริงตลอดเลยนะ แล้วคำพุทธเจ้าเนี่ยนะ ถ้ามีคนมาถามพุทธเจ้านะ คำพุทธเจ้าจริงแล้วท่านก็ตอบแต่เวลาตอบท่านตอบมีสี่แนวนะ หนึ่งถามมาตอบไป สองยกอุปมาอุปไมยบางคนบอกปุ๊บเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจต้องยกตัวอย่าง ต้องเล่าเหตุการณ์โน้นเหตุการณ์นี้ยกตัวอย่างแล้วก็แจกแจงอธิบาย แยกเป็นข้อข้อเลยเช่นสังขาวัตถุสี่มีอะไรบ้างอ๋อทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานตตา ธรรมที่ทำให้ผูกใจคน ธรรมที่ทำให้ผูกใจคนก็คือต้องให้อามิสทาน ให้คำพูดดีๆให้การช่วยเหลือให้ความเสมอต้นเสมอปลายความไว้วางใจซึ่งกันและกันอย่างนี้เป็นต้น
และสำหรับกิจกรรมงานบุญนะคะที่เราสามารถร่วมกันได้ทุกวันที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ วัดพระธรรมกายจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ โดยถ่ายทอดสดผ่านระบบซูม มีพุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมาก ในส่วนของพิธีกรรมในแต่ละวัน คณะเจ้าภาพและผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร พิธีถวายข้าวสาร พิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่ผู้แทนคณะเจ้าภาพและสาธุชนจะได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งทุกท่านต่างส่งใจมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วยความปลื้มปิติ สำหรับการจัดงานบุญของวัดพระธรรมกาย ยังคงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เนื่องจากจังหวัดปทุมธานียังเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดโดยงดการเดินทางมาร่วมงานบุญทุกกิจกรรมที่วัดพระธรรมกาย เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน พร้อมทั้งร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านระบบออนไลน์ ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ ทางวัดพระธรรมกายจัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ผ่านระบบ Zoom โดยทุกท่านสามารถเข้าร่วมพิธีกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ค่ะ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมกันได้ทุกวันค่ะ สำหรับข่าวจากธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะคะ ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนมิถุนายนค่ะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดลพบุรีและใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนมิถุนายน ณ ธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีโดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยมีการจัดเตรียมอาหารหวานคาวไว้อย่างประณีต เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ แม้ว่าสถานการณ์การเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จะเกิดขึ้น แต่ทุกท่านก็ไม่ขาดในการสั่งสมบุญสร้างบารมี ซึ่งพิธีกรรมงานบุญดำเนินไปอย่างเรียบร้อย ยังความปลาบปลื้มปิติแก่ผู้ร่วมงานบุญทุกท่านค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราก็มีกิจกรรมงานบุญในต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันเช่นเคย โดยคุณสุคนทิพย์ศรีวงศ์ใน World News ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสำหรับช่วง World News ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รวบรวมภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญในต่างประเทศ มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามรับชม แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มต้นกันที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าหนึ่งล้านพระองค์ ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรม หลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม กัลยาณมิตรสุจินดาบริหาร นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนพิธีถวายมหาสังฆทาน นำโดยกัลยาณมิตรบวน กัลยาณมิตรยาสมินลูเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายเครื่องทำน้ำร้อน มีกัลยาณมิตรปิยฉัตรชายรถี กัลยาณมิตรปณิชาธรรมชนติชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายบานหน้าต่าง มีกัลยาณมิตรไมายงอก กัลยาณมิตรจินดา กัลยาณมิตรสุซาดา สุทธา เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธีทั้งสี่คณะก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และร่วมพิธีถวายปัจจัยบูชาข้าวพระ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมบูชาข้าวพระออนไลน์ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย นอกจากนี้ยังได้รับชมสื่อประมวลภาพ ผู้มีสหวาระเดือนเกิดเดือนมิถุนายน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทมาถ่ายทอดให้สาธุชน เพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ จากกิจกรรมงานบุญในประเทศสหรัฐอเมริกาเราไปติดตามที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายกุมมะได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่ากองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกายค่ะ สำหรับพิธีกรรมเริ่มต้นด้วยพระมหาด็อกเตอร์ชัดพงศ์กตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายกุมมะ ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะประกอบพิธีอัญเชิญทิพยบุปผามาลาสวรรค์ และพิธีกดปุ่มไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรจีรนา ฮาเซกาวะ กัลยาณมิตรฟูซาโอะ กัลยาณมิตรออนอุมา โมกิ เป็นประธาน จากนั้นจึงเป็นพิธีจุดประทีปบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร โดยกัลยาณมิตรจีรนา ฮาเซกาวะ กัลยาณมิตรสาวดี อิริสวา กัลยาณมิตรสิริวัลฮาราสวา กัลยาณมิตรยูกิอากิ และกัลยาณมิตรวิภาซาโต เป็นผู้แทนจุดประทีป ต่อมาจึงเป็นพิธีอัญเชิญผ้าป่ากองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยกัลยาณมิตรสิริวัลฮารสวาเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธี กล่าวคำถวายทิพยบุปผามาลาสวรรค์ โดยกัลยาณมิตรจีรนาฮาเซกาวาเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน คือกัลยาณมิตรนันทิชาแสงอินทิศักดิ์และกัลยาณมิตรโสภาชัยมาศ หลังจากนั้นทุกท่านได้ร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีกล่าวคำถวายยานพาหนะแก้ว โดยกัลยาณมิตรยูกิอากิ และกัลยาณมิตรวิภาซาโต เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายชุดอุปกรณ์พัฒนาดูแลวัด คือกัลยาณมิตรจิรนาฮาเซกาวาในโอกาสนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชน ก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความรู้สึกปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆศูนย์ด้วยนะคะ ที่ได้ส่งภาพกิจกรรมงานบุญดีๆ มาให้เราได้รับชม แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมกันค่ะ และในวันนี้ World News หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ ติดตามรับชมได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สำหรับในช่วงนี้นะคะ Boon News ก็มีสถิติ สิบ อันดับในประเทศ สิบ อันดับในเขตกรุงเทพและก็ปริมณฑลที่ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันมาอย่างตลอดต่อเนื่อง ส่วนว่าที่ไหนจะติดอันดับท็อป สิบ กันบ้าง เราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศ อันดับหนึ่ง จังหวัดศรีสะเกษ อันดับสอง จังหวัดสระบุรี อันดับสาม จังหวัดเลย อันดับสี่ จังหวัดอ่างทอง อันดับห้า จังหวัดมหาสารคาม อันดับหก จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับเจ็ด จังหวัดนครราชสีมา อันดับแปด จังหวัดสกลนคร อันดับเก้า จังหวัดสิงห์บุรี และอันดับสิบ จังหวัดอำนาจเจริญ ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่ง แก้วภูธรแปด อันดับสอง นครหลวงสิบ อันดับสาม นครหลวงหนึ่ง อันดับสี่ นครหลวงสิบสี่ อันดับห้า นครหลวงหก อันดับหก นครหลวงห้า อันดับเจ็ด นครหลวงสิบเจ็ด อันดับแปด นครหลวงเก้า อันดับเก้า นครหลวงสิบสอง และอันดับสิบ นครหลวงสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ Boon News ก็มีผังรายการที่น่าสนใจมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันในพิธีกรรมผ่านซูม เพื่อมุ่งไปสู่ สิบเอ็ด ล้านซูมกันค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ห้องสำนักเผยแผ่ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช พี โอ สแลช สี่ หรือ DMCtv สแลช สองห้าหกสี่ สแลช พี โอ สแลช สี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อี พี สิบแปด บทเพลงพระผู้ปราบมาร ทางสายกลาง บรรยายพิเศษโดยกัลยาณมิตรเกษมสุขภมรสถิต รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช เอ็น สิบหก สแลช หนึ่ง Meeting ไอ ดี แปด สาม สี่ แปด เก้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด หก แปด Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช เอ็น สิบหก สแลช สอง Meeting ไอ ดี เก้า สอง ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกา ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลา มีพิธีบูชามหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ และในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที พิธีอธิษฐานจิตปิดแผ่นทองดวงแก้ว ฟังธรรมพร้อมทั้งปฏิบัติธรรม รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช เก้าสิบสาม สแลช หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช สองห้าหกสี่ สแลช เก้าสิบสาม สแลช หนึ่ง Meeting ไอ ดี แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา พบกับรายการอานุภาพการภาวนาสัมมาอรหัง รับชม Case Study จากประสบการณ์ตรงของผู้ภาวนาอย่างตั้งใจ รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช พี โอ สแลช สอง Meeting ไอ ดี เก้า ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา สิบเก้านาฬิกาขอเชิญทุกท่านทบทวนธรรมะจากหลวงพ่อทัตตชีโว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช ดี เอ ที ที เอ เจ ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู โอ พี เอ จี อี Meeting ไอ ดี เก้า หก หก ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา สิบเก้านาฬิกาสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปด เก้า สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ขอเชิญฟังธรรมะพิเศษเรื่องจงก้าวต่อไปแม้ไม่เห็นทาง โดยพระอาจารย์คมชิด นาคชโย รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แก้วเมืองเลย ดอท คอม สแลช ซูม Meeting ไอ ดี แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง โดยสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช แอล ไอ เอส ที ค่ะ ขออนุโมทนาบุญนะคะกับกิจกรรมดีๆที่ส่งมาให้เราได้ปลื้มใจกันไปทั่วโลกค่ะ ช่วงนี้ก็ยังคงอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ขอให้ทุกท่านทั้งพระภิกษุสามเณรรวมถึงสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญในทุกศูนย์ทั้งในและก็ต่างประเทศ สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า กันอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็หมดเวลาของ Boon News ลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อ Boon News ทาง ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ติดตามรายการสดรายการย้อนหลังกันได้ที่ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม Facebook Boon News ที วี และ YouTube Boon News Channel และช่วงนี้เรามาปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า สมาหิโตยถาภูตังปชานาติ เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริงค่ะ ช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ